I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a
ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เรียมแฮร์ริสันวิเคราะห์คู่มวยไทยระดับพระกาฬศึก ONE ลุมพินี 22 ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pk24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 เรียมแฮร์ริสันนักมวยไทยแดนผู้ดีวัย 37 ปีขอรับบทกูรูมวยทำนายผล 4 คู่เด็ดในศึกใหญ่ ONE ลุมพินี 22 ที่จะถ่ายทอดสดจากเวทีมวยลุมพินีรามอินทราวันศุกร์ที่ 23 มิถุนายนนี้ เรียมแฮร์ริสันนักชกหมัดหนักจากอังกฤษ เขาแทบจะรอไม่ไหวที่จะได้ชมฝีไม้ลายมือของนักมวยเหล่านี้ ที่สนามมวยลุมพินีอันทรงเกียรติ และจาก 11 คู่มวยทั้งหมดมีอยู่ 4 คู่ที่เรียมแฮร์ริสันให้ความสนใจเป็นพิเศษ จึงขออาสาวิเคราะห์และทำนายผล คู่แรกพระจันทร์ฉาย vs 3A นี่เป็นการรีแมตช์ครั้งแรกของ 2 คนนี้ แต่ผมคิดว่าพระจันทร์ฉายชนะได้สบายๆในไฟต์แรก เขาทำให้ 3A โดนนับ ดังนั้นเขาจึงถือไพ่เหนือกว่าแน่นอน ผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับว่าพระจันทร์ฉายจะกลับมาคืนฟอร์มหลังจากแพ้โจเซฟลาซิลี่ได้หรือไม่ เมื่อเร็วๆนี้ผมเห็นพระจันทร์ฉายชกกับคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือ เขาชกได้ดีมาก ส่วน 3A มุ่งมั่นที่จะแก้มือให้ได้ แต่เขาอายุเยอะแล้ว เขาดูดีมากตอนที่ชกกับไรอันซีฮานใน ONE ลุมพินี 9 แต่ผมให้พระจันทร์ฉายมีภาษีดีกว่าครับ เขาหนุ่มกว่าสดกว่า และผมคิดว่าเขามีสิ่งที่ต้องพิสูจน์ เพราะเขาคงไม่มีทางพอใจกับการแพ้ให้กับโจเซฟ ผมคิดว่าเขาจะชนะคะแนน มันคงจะสุดยอดมากถ้า 3A สามารถทำได้เหมือนในหนังเรื่องล็อกกี้ แต่ผมไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้น คู่ของสิทธิชัยกับเอ็ดดี้ 2 ปีที่ผ่านมาสิทธิชัยไม่ได้ชกมวยไทยเลย แต่ตอนที่เขาชกมวยไทย เขาเคยชนะแชมป์โลกอย่างตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมมาแล้ว เพราะงั้นเห็นได้ชัดว่าเขายังมีทักษะมวยไทยติดตัวอยู่ แต่สำหรับผมแล้วมันขึ้นอยู่กับว่าเอ็ดดี้ต้องแบกน้ำหนักขึ้นชกหรือเปล่า เขาหลบหลีกเก่งและมีลูกเล่นแพรวๆ แต่ผมไม่เห็นว่าจะมีใครในรุ่นน้ำหนักนี้ที่เอาชนะสิทธิชัยได้ เขาเป็นคนเดียวที่ผมคิดว่าสามารถเป็นเบอร์หนึ่งของรุ่นได้ ถ้าไม่นับตะวันฉาย เขามีประสบการณ์เยอะมาก และเคยชกมาแล้วทุกรูปแบบ ผมเชื่อว่าสิทธิชัยจะชนะแน่นอนครับ คู่ของซุปเปอร์เล็กเจอกับนาบิล ผมคิดว่าเขาจะทำให้ซุปเปอร์เล็กงานเข้าในยกแรก หรือจนกว่าซุปเปอร์เล็กจะเจอระยะที่เหมาะสม และเข้าไปใช้เข่าและศอกได้ เมื่อถึงตอนนั้นซุปเปอร์เล็กจะเป็นฝ่ายครองเกมและชนะ ใครก็ตามที่ชกกับนาบิลจะต้องเจองานหยาบ โดยปกติแล้วคนที่ตัวผอมสูงอย่างนาบิลจะค่อนข้างบอบบาง แต่สำหรับเขาไม่ใช่ แต่ซุปเปอร์เล็กเคยชกกับคู่ชกที่คล้ายๆกับนาบิลมาหลายคน ที่มักชอบใส่อาวุธคุกวงใน แม้ว่าไฟต์นี้จะดูน่าสนใจ แต่ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับซุปเปอร์เล็ก นาบิลอาจจะแข็งแกร่งและชกด้วยยาก แต่ผมไม่เห็นใครในรุ่นน้ำหนักนี้ที่จะเอาชนะซุปเปอร์เล็กได้แม้กระทั่งรถถังก็ตาม เสกสรรกับนาธาน ผมคิดว่านาธานจะสร้างปัญหาให้เสกสรรไม่น้อย เขาอัดหนักมาก และเขาก็แข็งแกร่งมาก เขาอยากพิสูจน์ตัวเองในไฟต์นี้จริงๆ และผมคิดว่าไฟต์นี้มีโอกาสเป็นไฟต์เด็ดประจำค่ำคืนได้เลย นาธานถูกประเมินต่ำเกินไป และผมอยากเห็นเขาไปได้สวยใน ONE นี่เป็นหนึ่งในไฟต์ที่ทั้งคู่มีโอกาสได้โบนัสก้อนโต เพราะมันจะมีบู๊ล้างผลาญแบบ 100%เมื่อเสกสรรเริ่มเปิดศึกกับนาธาน เขาจะไม่ถอยหลัง และนาธานจะโต้กลับ ผมคิดว่านาธานมีศักยภาพที่หักปากกาเซียนครั้งมโหฬาร ผมตั้งตารอที่จะได้เห็นนักชกจากอังกฤษอีกคนใน ONE และหวังว่าเราจะได้เห็นดาวรุ่งชาวอังกฤษอีกคน ไฟต์นี้ต้องสุดยอดแน่ครับ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ คู่แรกเริ่มเวลา 19:30 น.รับชมการถ่ายทอดสดจาก watch.onefc.com และทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทยเริ่มเวลา 20:30 น.ห้ามพลาดชมกันนะครับ